เรื่องวันมาฆบูชา อาจจะมีบางคนบรรยายผิด ให้เข้าใจนะพุทธบริษัทเราต้องมีความตั้งมั่น มาฆบูชาคือวันที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาทกับภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สงสัยอีกแหละมายังไงรู้กันยังไง เป็นธรรมชาติของพระอรหันต์ผู้ประเสริฐเลิศล้ำจะไปอัศจรรย์ทำไม ดอกจานบ้านเราในขณะนี้ยังบานพร้อมกันได้เลยเป็นธรรมชาติ แต่ละต้นอยู่หลายที่ใช่ไหมยังออกดอกพร้อมกันดังนั้นความเป็นปกติของพระอรหันต์คุณธรรมที่พิเศษด้วยโดยพุทธบารมีอย่าไปสงสัยเลยเป็นฌานวิสัยเป็นพุทธวิสัยอาจารย์ไม่สงสัยนะมีแต่เข้าใจมีแต่แจ่มแจ้ง ถ้าคิดไม่ออกซอกมันก็คิดว่าอ้าวดอกไม้ดอกจานเนี่ยถึงเวลาทำไมเป็นดอกพร้อมกันนะ ใช่ไหมอันนี้คือธรรมชาติไง มาได้ยังไงรู้ข่าวกันยังไงไปวิจารณ์ยิ่งวิจารณ์ยิ่งห่างไกล เราน้อมใจไปเถอะพุทธบารมีตรัสรู้วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากสำคัญมาก พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทและก็ศักดิ์สิทธิ์ ถึงหลักการในพุทธศาสนาเรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาเลยนะไม่ใช่เรื่องของพระอย่างเดียวนะพุทธบริษัททั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องทำความเข้าใจคือหลัก การไม่ทำบาปทั้งปวงครอบคลุมทั้งหมดเลยทั้งสามโลกไม่ใช่เฉพาะพระโยมก็เช่นเดียวกันสุขทุกข์อันเดียวกันใช่ไหมล่ะเทวดาก็เหมือนกัน ถ้าทั้งสามโลกนี้ไม่ทำบาปทั้งปวงกายวาใจไม่เป็นบาปได้ทุนแล้วทีนี้ถ้าผ้าก็ผ้าขาวสะอาดถ้าภาชนะก็สะอาดผ่องใสทำกุศลถึงพร้อมใส่น้ำสะอาดลงไป ทานศีลภาวนาสวดมนต์สนทนาธรรมนี่ทำให้ถึงพร้อม ลำพังให้ทานอย่างเดียวยังไม่ถึงพร้อมเอาเริ่มจะมีศีลเอาเริ่มขึ้นมาอีกแล้วภาวนาเข้าไปฟังเทศน์สนทนาธรรมเข้าไปคือทำให้ถึงพร้อมเหมือนเราทำอาหาร ถ้าเครื่องปรุงประกอบส่วนถึงพร้อม ก็สำเร็จอร่อยอร่อยใช่ไหม บุญในศาสนานี้ก็เหมือนกัน พระศาสดาวางไว้หลายอย่างอย่างที่พระพุทธเจ้าได้บอกวาสนาภาคิยะเป็นเบื้องต้นในการเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้โดยที่ไม่ต้องไปอบายภูมิก็มีทานศีลภาวนาเบื้องสูงก็มีอีกคือทำให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ขาวรอบเมื่อละบาปทำบุญถึงพร้อมแล้วก็เป็นเรื่องของบารมีที่ต้องมีการสั่งสมและส่งต่อขึ้นไปถึงจิตขาวรอบเจรไนจิตดวงนี้ให้ขาวใสสะอาด โดยหลักการใหญ่ๆสามอย่างนี้ ละบาปทำบุญทำกุศลถึงพร้อมนี่คือหลักจุดปักหลักใหญ่ ทีนี้อุดมการณ์ก็คือในการละบาปทำบุญถึงพร้อมทำจิตขาวรอบนี้ ต้องมีขันติ ขันติปรมังตโปตีติขาขันติเป็นเดชเป็นตบะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งอดทนอดกลั้นอดทนเบื้องต้นในความเหนื่อยในความลำบากในการทำหน้าที่การงานในการสร้างบุญสร้างบารมีอดทนขั้นที่สองขึ้นมาอีก ต่อทุกขเวทนาในเวลาเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นอันนี้ทนได้ยาก คนเราว่าเก่งๆเวลาเจ็บป่วยนี่สำออยเยอะแยะนะท่าแท้แสดงออกมานะความเข้มแข็งไม่มีเลยบางคนนักเลงต่อนักเลง แค่ป่วยแค่นั้นแหละกลัวตายกลัวเข็มคุณหมอ ใจนิดเดียว นี่ต้องอดทนให้ได้ อดทนอย่างยิ่งอดทนต่อกิเลสที่มาเสียดแทง เราปรุงแต่งขึ้นเองนั่งภาวนานี่โอ้มันคิดไปตอนนั้นคนอื่นหยิบยื่นให้ ขันติสามอย่างนี้ดังนั้น นิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง นิพพานังปรมังสุขขังเป็น ธรรมที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่ ทรงกล่าวทรงสรรเสริญว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นคือ อุดมการณ์สูงสุดที่เราต้องไปให้ถึงยิ่งใหญ่ไหมล่ะ นี่เป็นการบูรณาการหลักการในพุทธศาสนา และโดยวิธีการที่นี่ ไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่คิดกำจัดสัตว์อื่นอยู่ยินดีในที่สงัดรู้จักประมาณในการบริโภคทำจิตให้ยิ่งกว่าอารมณ์ที่มากระทบคือสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปงดงามมากไม่กระทบใครเลย เป็นการฝึกเพียรแห่งตนเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างมาก ดังนั้นมาฆบูชานี่ เป็นจุดปักหลักใหญ่ในพุทธศาสนาเรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ไม่ได้ไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้เฉพาะพระหรือเรื่องของวินัยพระที่บางคนได้ไปกล่าวไปนะ พุทธบริษัททั้งหลาย ต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ดีต้องมุ่งมั่นต้องตั้งมั่น อย่าให้ลมแค่นั้นมาพัดเราหวั่นไหวได้อย่าให้คลาดเคลื่อน ยิ่งใหญ่มากมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาสามวันนี้เป็นวันที่ประเสริฐเลิศล้ำในพุทธศาสนา เป็นวันพระใหญ่เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็คือวิสาขะ มาฆะก็สำคัญอาสาฬหะก็สำคัญอีก ยิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นเราจงเพิ่มคุณค่า อย่าไปด้อยค่าในวันสำคัญของพ่อผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใครจะมาว่าก็จงตั้งมั่นในจิตในใจอย่าไปสนใจในคำเขาว่า ให้เราใส่คุณใส่ค่าในสิ่งที่มีค่านี้แล้วเราจะได้มีคุณค่าอย่างสูงสุดถึงองค์พระศาสดาอนุโมทนา สาธุอนุโมทนามีคำถามว่าเรื่องการสวดกุศลธรรมมา บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของศพเป็นเรื่องของผู้ตายดังนั้นที่มาของการสวดศพสวดกุศลธรรมมาคือถือเอานัยยะแห่งพระพุทธองค์ไปเทศโปรดพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์นั่นคือแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แล้วถือเป็นประเพณีมาถึงวันนี้ว่ามีญาติพ่อแม่ตายไปก็อยากให้พ่อแม่ได้บุญอยากแทนคุณพ่อแม่ ก็เลยนิมนต์พระคุณเจ้าไปสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ดังที่พระพุทธองค์ได้เทศโปรดพุทธมารดานั้น ดังนั้นการสวดก็ไม่ผิดเป็นบุญเพราะอย่างน้อยมีพระเข้าบ้าน ได้สมาทานศีลได้ไหว้พระได้ถวายปานะถือว่าเป็นมงคลใช่ไหมสัมมนานันจะทัศนังแต่ในมงคลนี้ต้องทำให้เกิดกุศลขึ้นมา บทสวดอภิธรรมคือยอดธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง มีความหมายลึกซึ้งมากมาย กุศลธรรมมาเป็นเรื่องของกุศลและอกุศลได้เป็นเรื่องของขันธ์เรื่องของอายตนะที่ละเอียดลึกลงไปมากมาย ดังนั้นเป็นเรื่องของบุคคลที่ต้องทำความเข้าใจร่วมกัน คนตายก็ส่วนหนึ่งยกเอาไว้ แต่บุคคลผู้ยังเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ พึงบำเพ็ญกุศลให้ถูกต้อง โดยเมื่อพระคุณเจ้ามา หนึ่ง ตั้งใจต้อนรับ ให้อาสนะนั่ง ถวายน้ำปานะ ตั้งใจฟังท่านสวดให้เป็นสมาธิ จะเข้าใจไม่เข้าใจบุญก็เกิดแล้ว เพราะเรามีการเคารพในพระธรรม มีความสงบ เรามีศีล ใช่ไหม ส่วนถ้าจะเป็นกุศลจงทำความเข้าใจในบทบทนั้น สำนึกนึกถึงคุณของบิดามารดาคุณของพระพุทธเจ้า ว่าสิ่งที่เราทำนี้เป็นบุญเป็นกุศล ให้งานนั้นมันเป็นไปด้วย ความเงียบความสงบ ผู้ตายได้เห็นพระมาได้สัมผัสถึงสิ่งต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็จะระลึกถึงบุญ วิญญาณนั้นไม่มีความหวาดกลัว จิตนั้นจะมีสติมีสมาธิผู้เป็น ก็จะได้บุญเพิ่ม ได้ความสงบ ได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าหลังจากสวดแล้ว มีความผ่อนคลายในความเศร้าโศก มีความเข้าใจในชีวิตถึงความไม่เที่ยงกายสังขาร คือสิ่งที่ได้ก็มีอยู่ถ้าทำให้ได้ ดังนั้นการที่นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดกุศลา เวลาทำบุญชาปนกิจศพเนี่ย เป็นกุศโลบาย ที่ดีทำให้เราอยู่ในบุญและกุศลได้ ถ้าทำให้ถูกให้ต้องนะ สร้างกุศลให้มาก ไม่มีสิ่งใดเสียหายหรอก เป็นเรื่องของคนเป็นจะพึงปฏิบัติ ให้เป็นไปตามครรลองของพุทธศาสนาถึงการอุทิศบุญให้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราก็จะไปทำอย่างอื่นเล่นอย่างอื่น ใช่ไหม ก็ไม่เกิดบุญแก่กุศล ทั้งตัวเราและก็ผู้ตาย ความเพลิดเพลินก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้ามีการสวดมีการฟังเทศน์ มีการช่วยงาน มีการสมาทานศีล ทุกคนก็จะอยู่ในความสงบ ดังนั้นในตรงนี้ มีโอกาสก็นิมนต์พระคุณเจ้าท่านแสดงธรรม บรรยายธรรมให้ฟัง ดึงอรรถพยัญชนะที่ท่านสวดมาแปลเป็นความหมายเป็นคำพูดให้เราฟัง อาจจะไม่ใช่บทในกุศลา แต่ถ้าเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับสังขารในความเป็นจริง ก็บรรยายได้ โดยเอาการฟังสวดกุศลานั้น เป็นความสงบในทางจิตเป็นพื้นฐาน แล้วเอาธรรมะใส่ลงไป ทาสีจริงลงไป ก็จะเป็นประโยชน์ เน้นที่ผู้เป็นนะ บำเพ็ญให้ได้บุญให้ถูกต้อง กุศลนั้นจึงจะส่งถึงผู้ตาย ผู้วายชน ก็เป็นประเพณีที่ดีงามสืบต่อกันมา อนุโมทนา สรุปเป็นเรื่องของเฮาคนเป็น ตอนนี้มีอยู่แต่ว่ามีน้อยเดียว มันเล่นหลายกว่า แล้วก็บ่ได้จำแนกอธิบาย ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงเจ็ดมื้อ วิญญาณยัง ยังอยู่แถวนั้นอยู่ แวบไปแวบมาเวลายามแลงพระมาก็แวบมาอยู่ ระลึกได้แต่ว่านั่นเอาไว้ก่อนถ้ามองบ่เห็นแต่คนเป็นนี่เฮ็ดคืออาจารย์ว่าเอากระบาลนั้นชี้เฮานั่นเด้ก็สวดก็นี่มันอาจารย์ไปเทศได้ประโยชน์บ่ล่ะคนเบิ่งเป็นหมื่นเข้าใจแห้งว่าตายสี่อย่างไปเนี่ยนี่โอ้เข้าใจแน่นะเว้าปกๆหรอกบ้านๆหรอกแต่ว่ามันเขาเข้าใจได้ประโยชน์ก็ฟังสวดสวดมาโดนแหละแต่บ่ได้เจรไนธรรมบ่ได้บรรยายธรรม สวดน่ะเป็นภาษาบาลี ดีดำรงทรงไว้แต่เป็นมหาก็แปลออกมามันก็สูงเฮาขึ้นบ่ถึงเอาภาษาเว้าเฮานี่นะ ฉะนั้นพระคุณเจ้าต้องอาศัยความฉลาดดึงบทธรรมต่างๆในพระสูตรมาแทรกเข้าไปสวดเป็นบุญท่าสีห้องเพื่อนจิตสงบเอาสีจริงใส่เข้าไปคือเรื่องสังขารเรื่องความบ่เที่ยงเด้ออนุโมทนา อนุโมทนาวันนี้คุณแม่มีคำถามว่า เวลาจะทำบุญเรานิมนต์พระคุณเจ้าไปทำบุญที่บ้าน กับนำข้าวหม้อแกงหม้อนำภัตตาหารมาถวายที่วัด อย่างไหนจะได้บุญมากกว่ากัน ได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่ความพร้อมส่วนที่บ้านก็เป็นมงคลให้ที่บ้าน มีความพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมงคลท่านจะได้สวดได้ สาธยายเป็นมงคลต่อที่นั่น มาที่วัดก็ได้ มากน้อยประมาณไม่ได้หรอกคุณแม่แต่ได้ทั้งสองอย่างดีทั้งสองอย่างถ้ามีโอกาสก็จงเพียรกระทำทั้งที่บ้านและที่วัดเกื้อกูลกันไปดีทั้งสองอย่างแล้วแต่ความพร้อม ของศรัทธาของพุทธบริษัทอนุโมทนาคนก็อยากให้ไปสวดอยู่บ้านซ้ำหะให้คืองูขึ้นเฮือนสินะเอามาวัดก็บ่คักเฮ็ดได้ก็เอาไปบ้านแล้วมันอาจารย์ก็ได้เนาะ เออนั่นล่ะนั่นล่ะแต่เบิ่งเป็นเขตแต่ว่าได้ทั้งสองอย่าง มากน้อยเนี่ยประมาณบ่ได้ดอกแม่หลายสำคัญทั้งสองดีทั้งสองมาวัดก็ดีนะไปพุ่นก็ดีเฮ็ดเอาโลดเด้อเห็นบ่อยู่บ้านน้องสาวพระอาจารย์ได้เฮ็ดทุกปีอยู่บ้านหาเหตุที่แล้ววันเกิดผู้นั้นวันเกิดผู้นี้มันสิยากมันมีเหตุกับวันเกิดอาจารย์เกิดเฮ็ดอยู่บ้านแต่ก่อนนี่ทุกปีทุกปีไปเป็นเบิดครูบาอาจารย์ไปนอนอยู่ทุ่งนาญาติธรรมก็ไปรถจักรไรคัน ได้บุญมาแต่พุ่นล่ะเฮาก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขมาเห็นบ่จากบ้านหลังน้อยๆเป็นหนี้หลายขึ้นหลายขึ้นก็แล้วบ้านหลังใหญ่ขึ้นมันสิยาก <laughs> บ่เป็นหยังหรอกคนมีบุญเนาะเขาเรียกว่ามีเครดิต คนมีเครดิตแม่นบ่ล่ะ แล้วก็มาแล้วก็ได้มาแม่คือเฮามีทรัพย์ภายในแล้ว จงอยู่ให้เย็นเป็นสุขสวดมนต์ภาวนาแล้วก็สิดูดทรัพย์ภายนอกมาอนุโมทนาในคำถาม เด้ออยู่บ้านก็ได้อยู่วัดก็ดีว่าแต่เฮ็ดให้มันดี คันว่าอยู่บ้านดีไปฮอดก็สิไปงานกันจังบัดมันก็บ่ดีเด้เนาะเราพอเนาะเอามาวัดดีกว่าเนาะเอาว่าอยู่วัดดีนำเข้ามาวัดก็บ่ดีกันได้บาดเนี่ยไปเด้อสิเฮ็ดบุญใหญ่ปีนี้คณะนั้นคณะนี้ <laughs> มันก็ต้องเบิ่งการกระทำที่ถูกต้องอยู่ที่การปฏิบัติดีและก็เรียบง่ายอ่าเป็นคำถามที่ดีพุทธบริษัทอุบาสกมีคำถามว่าเวลาทำบุญจะอุทิศให้ผู้ตายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์จำเป็นไหมว่าถ้าผู้ชายก็ต้องเอาชุดผู้ชายผู้หญิงเอาชุดผู้หญิงก็ถูกต้องในเบสิกในเบื้องต้นระดับหนึ่ง สิ่งสูงสุดอาภรณ์ทิพย์คือผ้าไตรจีวรจำไว้นะ ผ้าไตรจีวรที่พระคุณเจ้าได้ใส่ได้ครองด้วยศีลด้วยฌานด้วยคุณธรรมของท่านเป็นผ้าที่ใช้ได้จริงนะไม่ใช่ผ้าสมมุติ เป็นผ้าที่ท่านได้ห่มได้ครองจริงๆแล้วอุทิศให้ญาติผู้ตาย มิใช่ว่าญาติจะได้ห่มผ้าเหลือง คำว่าอาภรณ์ทิพย์เวลาเกิดกับเทพธิดาเทพบุตรเนี่ย มันจะเป็นพลังบุญที่เขาจะสามารถเนรมิตกายได้ เหมือนโอนเงินเข้าบัญชี อยากได้สุดได้ก็ไปซื้อใส่เอาน่ะนะ อันนี้คือนัยยะอันนี้คือเป็นนัยยะที่ที่สูงหน่อยแต่ถ้าลดลงมา ก็พึงเอาชุดที่ผู้ตายชอบที่เราอยากจะอุทิศให้เป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ดีหรือเป็นชุดขาวอะไรก็แล้วแต่ ไปให้กับผู้มีศีล ศีลแปดศีลห้า แล้วทำการอุทิศหรือถ้าจะให้ชัวร์ก็ไปให้พระคุณเจ้าชักอนิจจาให้ คือรับท่านไม่ใส่หรอกท่านก็จะไปพิจารณาถึงบุคคลผู้มีศีลอาจจะเป็นคนวัดอาจจะเป็นผู้มีศีลแปดหรือเราขอจากท่านไปเองไปหยิบยื่นให้ต่อก็ได้เผื่อเหลือเผื่อขาดทำทั้งสองเคสไปเลย ที่สุดคือผ้าไตรจีวรเป็นอาภรณ์ทิพย์ รองลงมาก็อย่างที่บอกแต่ให้ผ่านผู้มีศีล ได้รับได้ใส่ได้ครองในสิ่งนั้น ถึงให้ไปเฉยๆกับผู้ไม่มีศีลนี่ให้กับคนบ้าใบ้เสียจริตเดินตามถนนเนี่ย ก็ได้ร้อยเท่าได้ไงอานิสงส์ นับเป็นร้อยเท่า ให้คนมีศีลห้าพันเท่า ให้คนมีศีลแปดหมื่นเท่า อานิสงส์จะเกิดแบบนี้ ให้ไปเถอะเราจะมีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่ย้อนไปครั้งพุทธกาล ในคำถามนี้มีเศรษฐีผู้หนึ่งพ่อค้าวานิช มีกองเกวียนห้าร้อยเล่มเอาผ้าใส่เกวียนต้องเดินผ่านป่าดงดิบไปขายอีกเมืองเมืองหนึ่ง ในขณะเดินป่าตรงนั้นต้องไปพักค้างแรมกลางป่า อีกรุ่งเช้าถึงจะเดินทางต่อไปได้ ในขณะนั้นหัวหน้ากองเกวียนเนี่ยมีบริวารห้าร้อยเล่ม ก็ไปเอาเกวียนล้อมวงแล้วก็สุมกองไฟขึ้นนายกองเกวียนก็ เดินไปเที่ยวชมในป่าคิดอยากจะเดินไปในป่า จังหวะนั้นไปเจอนางเปรตตัวหนึ่งร่างใหญ่ซูบผอมโทรมปกติกลัวผี แต่วันนี้ไม่กลัวมีกลับมีความสงสารเปรตคนนี้จับใจ นางเปรตคนนั้นก็เลยบอกว่าดิฉันนี่ เป็นอดีตภรรยาของท่านเศรษฐีรออยู่ที่นี่หนึ่งร้อยปีแล้วตายไปเป็นเปรตครั้งก่อนอยู่ด้วยอยู่กินด้วยกัน ท่านเข้าวัดจำศีลแต่ดิฉันนี่ ไม่เห็นด้วยด่าว่าต่างๆนานาท่านตายไปขึ้นสวรรค์ลงมาเกิดเป็นเศรษฐีเราเป็นเปรตรออยู่นี่หนึ่งร้อยชาติรู้ว่าอดีตสามีนี่เศรษฐีนี่จะมาค้างแรมที่นี่แม้จะรู้ว่าอีกร้อยปีก็เหมือนกับพรุ่งนี้มะรืนนี้ มีความหวังไง มีความทุกข์มาก ขอผ้าผ่อนท่อนสบายให้ข้าพเจ้าได้ใส่ด้วยเถิดฝ่ายเศรษฐีก็สงสารจับใจเอาจะเอาเท่าไหร่มีอยู่ในเกวียนนี่เป็นร้อยๆเดี๋ยวเอามาให้ ท่านเศรษฐีอาจจะเอามากองเต็มนี้ก็ไม่ได้หรอก ทำอย่างไรถึงจะได้จงไปหาบริวารของท่าน บุคคลใดเคยไปฟังเทศจากองค์พระศาสดาเคยไปสมาทานไตรสรณคมเหมือนที่เราสมาทานเมื่อกี้เคยสมาทานศีลห้าแสดงตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาจงนำบุคคลนั้นมา ชำระร่างกายให้สะอาดแล้วนำผ้าของท่านนั้นไปให้กับคนนั้นอุทิศให้ดิฉันด้วยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งด้วยความรักความสงสารความเมตตารีบกลับมาถามบริวารในห้าร้อยนั้นมีพอดีเลยมานี่มานี่มานี่มาอะไรจะถวายทานเอ้ยได้ด้วยหรือได้ มานั่งก็เอาผ้าให้ อุทิศให้นางเปรต ซึ่งเป็นภรรยา สภาพก็เปลี่ยนไปเป็นอาภรณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้มีในพระสูตร เรื่องก็คือประมาณนี้ ให้กับผู้มีศีลห้าไงก็เกิดเป็นทิพย์ไปถึง นางเปรตนั้นได้ หนึ่งอยู่ในฐานะ ที่รอรับได้ไม่ใช่อาฐานะ ผู้รับทานมีมีศีลศีลห้าก็ได้ร้อยเท่าใช่ไหมผู้ให้ ก็มีความบริสุทธิ์ทุกอย่างแมทกัน ผู้นั้นรอรับพอดีทานบริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ผู้นั้นพร้อมที่จะรับ อานิสงส์ก็เกิด จะกล่าวไปยังกับพระคุณเจ้าที่เทศตอนเมื่อกี้ว่า ผ้าไตรจีวรถวายพระคุณเจ้าที่ใช้ได้จริง แล้วก็ผ้าที่นำมา ชักอนิจจาบังสุกุลหรือไปให้กับผู้มีศีลถ้าถือตามพระสูตรนี้ก็อย่าสงสัยเลยจงรีบทำด้วยความปลื้มปีติเถิดอนุโมทนา มีคำถามว่าเผาสิ่งของไปให้คนตายได้ไหมอ่าเป็นคำถามที่เป็นกลางๆสากลดี พระคุณเจ้าไม่ได้ว่าไม่ได้อย่างใครบางคนนะ ได้แต่เป็นขี้เถ้าเป็นสมมุติขึ้นไป เผาอะไรเป็นอย่างนั้นเป็นรถเป็นโทรศัพท์เป็นแบงก์ กาโม่ใช่ไหม แต่เวลาจะใช้มันใช้ไม่ได้ ทีนี้คนไทยนี่เอาปิ่นโตไปวัด นั่งกินโอ้ยอร่อยอิ่มอร่อยคนนั้นคว้าไปก็เป็นขี้เถ้ากินไม่ได้หิวก็ต้องไปขอคนนี้กิน ต้องกลับมาบอกญาติไปทำบุญกับพระเธอให้ฉันหน่อยไม่ได้กิน จะไปแย่งเขามันก็เป็น ขี้เถ้าเป็นแกลบเป็นทรายไม่ใช่บุญตัวเองเออบุญแย่งกันไม่ได้นะ ในโลกมนุษย์อาจจะขโมยของกันได้อาจจะแย่งของกันใช้ได้ เอาไปหลบเอาไปซ่อนเอาไปบริโภคได้แต่ขอโทษโลกทิพย์นี้แย่งไม่ได้บุญใครบุญเราแย่งมาก็เป็นขี้เถ้าเป็นทรายเป็นแกลบเสียใจด้วยนะถ้าคิดจะไปแย่งบุญคนอื่นบนสวรรค์นะ ไม่ได้ของใครของเราดังนั้น คำถามที่คุณแม่ถามได้ก็ได้อย่างนั้นแหละเป็นของเล่นเป็นของสมมติไม่สำเร็จประโยชน์แก่โลกวิญญาณเลย แม้จะเอาไปถวายพระมันก็เป็นของเล่นไปต้องเอาของจริง ต้องเอาข้าวจริงๆต้องเอาภัตตาหารจริงๆเสื้อผ้าที่ใช้ได้จริงทุกอย่างปัจจัยสี่คือของจริงทำเล่นก็ได้เล่นตามเหตุตามผลไม่ได้โกงนะกฎแห่งกรรมทำจริงก็ได้จริง ดังนั้นถ้าจะอุทิศก็จงทำบุญให้จริงๆพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรอาหารหวานข้าวเสนาสนะ ทานสาธารณะอุทิศไปให้อนุโมทนา เป็นขี้เถ้าเป็นขี้เถ้าญาติก็บ่เข้าใจเอาไปให้เอาหยังไปให้เอาของเล่นนั่นบ่
ผ้าน่ะเสื้อผ้าหน้าแพรน่ะ
เอาไปให้คนก็ได้แต่ว่าแม่นั่นต้องตั้งใจอุทิศคนนั้นต้องมีศีลเด้ และใส่ให้ได้จะเอาไปขายต่อเด้คือต้องใส่นั่นนะ เข้าใจบ่แม่
ค่ะ
จะแม่ไปให้คนโลภโอ้ยได้โอกาสกูไปขายต่อนะมันก็บ่เกิดไม่บ่บาปเพราะว่ามันเป็นความโลภมันใหม่มันมันมันบ่ส่งบุญไปนะผู้รับไม่บริสุทธิ์ เป็นอย่างอาจารย์ขึ้นเห็นคนมีศีลเขาสิสัตย์เขาสิซื่อ ให้หยังไปเข้าใส่เฮาเลยนี่ มันแท้คนที่ขาดเหลือคนทุกคนอย่างนั่นแม่ ให้โลดเด้อ ร้อยเท่าก็บ่ขาดทุนดอกให้ตัวนึงได้อีกร้อยตัวน่ะ ให้เขาเขากองนึงเดี๋ยวสิมีคนมาเลี้ยงเขาเฮาร้อยครั้งอีหลีนี่บ่ต้อง ในชีวิตเฮาหรือเกิดชาติหน้านี่บ่พลาดดอกแม่เฮาต้องให้เขาไว้เชื่อโลด จังว่าอาจารย์ไปให้ที่มื้อนี้ ส่วนปู่ส่วนญาติธรรมไป ที่ให้ไม่ใช่เรารวยไม่ใช่เรามีมาก แต่เรา ให้ได้ เรารวยน้ำใจเรามีศรัทธาเรามีความเอื้อเฟื้อที่ให้ไม่ใช่มีมากแต่เราเห็นอานิสงส์ของการให้ เห็นความทุกข์ในการขาดแคลน กำลังใจที่ขาดไปเราเพิ่มเติมให้ ดังนั้นก็อย่างที่บอก ยิ่งให้ยิ่งมีเหลือยิ่งเอื้อเฟื้อยิ่งมีเยอะ หลักง่ายๆเป็นเหตุเป็นผล อนุโมทนา
คือลูก
คนไทยไปได้ผัวฝรั่งพอตายแล้วเขาก็แบ่งสมบัติให้ก็มาอยู่บ้าน ก็เฮ็ดบุญกับพระอุทิศไปให้ผัวฝรั่งบาดอีกฝรั่งผู้นึงตายให้กันบาดฝรั่งสองคนนั่นตายไป ผู้นึงกินข้าวนำเมียคนไทยมาเฮ็ดบุญให้ยาย อันผู้นึงเนี่ยนั่งเฝ้าอันเสาอยู่อันนั้นโยนนะ พี่ในเมื่อเขา เที่ยวมาเขาฝันเมียปฏิมาบาล มาทั้งสองกันเฮ็ดบุญน้ำทำบุญกับมังเธอให้ฉันหน่อย เฮ็ดบุญกับพระเจ้าให้ข่อยแน่นะหมู่บ่ได้กินนี่ เจ้าของบ่ได้กินชัดเจนเรื่องนี้มีเยอะแยะครูบาอาจารย์กเทศโยมเวลาเขาไปหาเขาเล่าให้ฟังเบิดสัมผัสเรื่องบุญอีหลีเฮ็ดให้ได้ผัวฝรั่งก็ได้ จนไปเข้าฝันบอกหมู่ฝรั่งนำกันมาบอกเมียคนไทยเฮ็ดบุญกับพระเจ้าให้ข่อยแน่เสียวจะได้อีกล่ะ คนบ่เฮ็ดให้นะนั่งเฝ้าไม้กางเขนอยู่นะ อันเผานั่นคือกัน เผาของเหรียญมันก็ไปอีหลีเจตนาเป็นตัวทรงเด้ จิตอุทิศน่ะนะเพิ่นเพิ่นตั้งใจน่ะเนาะ ก็มีแต่ของเหรียญซ่าไปก็เป็นตะขี้เถ้ากินบ่ได้แม่ใหญ่บ้านเฮาบัดเปิดเป็นตัวมาใส่บัวไอ้บัวอยู่โอ้ย มันสิไปญาติเขากินบานซ่าใส่เป็นขี้แกบบาน ขี้แกบฮ้อนๆซ้ำใส่ปากก็ลวกปากอ่ะ เห็นบ่ล่ะยาย รักกันบ่ได้เด้นั่นเฮ็ดไปโลดเด้อ โชคดีแล้วเฮานั่น เด้อ
โดยกันเนาะ
เออเป็นคำถามที่ดี เรื่องการปฏิบัติบ่มีบ่ พระคุณเจ้าก็ถามได้นะครับ ครูบาอาจารย์ งดงามหลายอยู่เด้อมั่นคงเด้อ วัดว่าอารามเฮา เป็นรักไส้เมตตาหยัดให้โยม เสียสละผู้หนึ่งได้เป็นร้อยเป็นพันเนี่ยพระสิทธิเบศจะยอมสยบให้คนหนึ่งคนหรือจะทำให้คนตั้งหมื่นได้สมปรารถนาเห็นว่า <laughs> พระสิทธิเบศคมได้ฮะ สวดผู้ละคนก็ว่าสวดทำไมบ่แม่นนะแม่เด้อพระศาสดาสิบ่ ว่าผิดทีเดียวสิบ่ว่าถือทีเดียวแต่สิชี้แจงเหตุผล ดีถ้าทำดีมันก็สิเป็นเหตุเป็นผลขึ้นมา ต้องเบิ่งจำนวนในการเขาเรียกว่าผาติกรรมนะ ต้องเบิ่งจำนวนเคยมีโยมไปหาหลวงปู่เขาจะได้ ผ่าไตหลายไตรนั่นนะ เพิ่นก็เอาหลวงปู่หลายเนี่ยเพิ่นให้ให้น้อยบาด เขาก็มาบอกอีกมันบ่บ่ได้สำเร็จประโยชน์ ต้องดูมูลค่าในการผาติกรรม สมมาพาควรเพิ่นให้ไตได้ร้อยจังซี่นะเทวดาก็มาฟ้องอีกมันบ่ได้ดอกก็ต้องบ่ แต่บ่ได้ว่ายี่สิบไตรนะให้มูลค่ามันสมควรกันนะแม่ เด้อ คันสมควรก็คือบ่ซื้อไม่โลดนะ <laughs> นี่เพิ่นนี่เฮ็ดน้อยจากหลายๆเด้นี่ <laughs> โอ้ย สารภาพออกมาแล้วก็กฎแห่งกรรมมันก็สิเข้าข้าง ก็ต้องว่าตามเป็นจริงเนาะ สังฆภัณฑ์บ่ได้ขายเราก็สั่งไม่บูชาวัดเบิดเนี่ยก็ได้ตามมูลค่านั่นนะ ถามว่าสิมันหลายเต็มใจพอจะได้บ่มันก็ก็บ่ทันอันนี้แหละ ได้การบูชามันเป็นอาหารประโยชน์เป็นบุญทั้งหมดแต่ว่า มันสิหลายซ้ำเต็มไตสิเฮาไปลงทุนลงแฮงมากคือแม่เพิ่นไปซื้อมาเบิดสุดอันใดบ่ซั่นนะก็เป็นในส่วนตามสมควรนั่น แต่มีอยู่ที่เทวดามาบอกว่าอยากได้ผ้าจักเขาได้แต่หรอกไปหาปู่พุทธา จัดให้อ่าเพิ่นก็ให้หน่อยว่าเขามาบอกอีกมันบ่ตกเลยว่าซั่น เออบ่ต้องบ่ต้องเทวดาหรอกน้ำปู่แต่ผมก็ว่าบ่ตกว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ล่ะ เออตรงมูลค่าน่ะแม่ผาติกรรมสมควรไหมเนาะ มีหยังอีกบ่นี่เกี่ยวกับวัดกับว่าเฮาก็ถามหน่อยได้นี่คุยกันระหว่างพระกับโยมบางอย่างก็บอกกันบ่ได้ บอกไปก็เครียดแต่ถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการเป็นกลางๆต้องคนต้องเปิดใจนะ สงบดีเนาะบรรยากาศเนาะ อาแผ่เมตตาเนาะบุญกุศลใดๆ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เพียรปฏิบัติมาขอน้อมถวายบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทั้งหลายมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายายญาติสายโลหิตขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เหล่าเทพเทวดาและตัวข้าพเจ้าทั้งกายนอกและกายใน ร่างกายและจิตใจเพื่อนร่วมญาติทางธรรมทั้งหลายขอให้ได้มหากุศลผลบุญนี้ ด้วยกันทุกประการ มีความสุขมีความอิ่มใจได้มาพบมาพ้ออากาศก็ดีดี เป็นทิพย์ บ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีบ่มืดแฮงบ่แจ้งแฮงพอสลัวสลัว อนุโมทนาอันนี้เขาเรียกว่ากัณฑ์เทศน์เนาะมื้อนี้ตั้งใจแล้ว กันแล้วจังมาเทศน์นั่นน่ะแล้ว ขอให้กัณฑ์เทศน์มื้อนี้ทุกคนที่ถวายได้ร่วมอนุโมทนาเมื่อได้ฟังเทศน์แล้วจงกันโมหะกันโทสะกันความตระหนี่ถี่เหนียว กันความบ่ดีบ่งามต่างๆออกไปเมื่อได้ฟังเทศน์ พระอาจารย์ขอส่งเสริมการปฏิบัติให้เป็นค่าน้ำค่าไฟในทางวัดกันรับไปได้เป็นบุญนะเด้ ถวายคืนมาสร้างบารมีนำ อยู่บ่ไกลบ่ไกลให้ทุกคนได้เข้าใจในธรรมเด้ออนุโมทนาสาธุ อาจารย์จำบน อนุโมทนา สาธุ ให้เป็นแสงสว่างทางปัญญากับทุกๆคนสาธุสาธุ